ภัตตาหารมานะครับ เดี๋ยวเข้าถวายประกาศอนุโมทนาให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ เพื่อก็คืออำเภอชุมพวงนะครับ เมืองยาง ลำทะเมนชัยนะครับ วันนี้ก็มากมายนะครับ พี่น้องที่เดินทางมาจากที่ต่างๆ นะครับ เมื่อได้ทราบข่าว ก็ให้ความศรัทธาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ครับ เรียนเชิญครับ ครับ นิมนต์หลวงพ่อพระครูนะครับ พระครูปัญญาสารวิสุทธิ์นะครับ เจ้าคณะอำเภอเมืองยาง เดินทางมาถึงแล้วก็นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวถวายหลวงพ่อเสร็จก็จะได้ขึ้นโต๊ะนะครับ เตรียมอาหารขึ้นโต๊ะนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าท่านกำนันมาตรง อันนี้หลวงพ่อ อันนี้วัดโนนสะอาด เมืองยาง โนนอุดมนะครับ เวฬุวันนะครับ
ของพี่น้องจากหนองสะแก มีถั่วฝักยาว มีแตงกวา และก็ปัจจัยพร้อมน้ำปานะ สาธุ
ครับ
ทุกท่านนะครับ มีผู้นำหมู่บ้านช่องแมวนะครับ ผู้นะครับ วันนี้อุปถัมภ์สำหรับนะครับ การสอบธรรมสนามหลวงวันแรก
ครับ ของท่านพระครูอรัญนะครับ เขมคุณนะครับ วัดอรัญญาวาสนะครับ สี่เหลี่ยมช่องแมว ได้นำซองปัจจัยให้ความอุปถัมภ์อีก 500 บาทนะครับ ของ เตรียมขึ้นโต๊ะเลยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่อุดรนะครับ ได้กระซิบว่าใกล้เวลาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดนะครับ อยากได้บุญช่วยกันนะครับ เอาบุญ วันนี้เราได้มาถวายพระคุณเจ้าสามอำเภอนะครับ ผู้ใหญ่แม่ใหญ่ครับ เราได้มาทำบุญกับพระคุณเจ้าของพวกเราที่ได้บวชเข้ามาแล้วก็เล่าเรียนศึกษา หรือหลวงปู่หลวงตาที่อยู่ประจำวัดท่านก็บอกบุญกับญาติโยมได้ทราบว่า ถึง 11 ค่ำนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาร่วมทำบุญนะครับ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ต้องเตรียม โน่นผู้ใหญ่โตอยู่ฝั่งโน้น ช่วยกันผู้ใหญ่รับด้วยใบหน้าที่อิ่มบุญนะครับเข้าไปถวายนะครับเข้าไปถวาย ก็ต้อง เรียนให้พี่น้องนะครับในสถานที่ ภัตตาหารนะครับปกติเราถวายที่กุฏิสงฆ์ นะครับแต่ว่าเพื่อให้ งานอยู่ในเดี๋ยวมาช่วยกันที่กองเลขาได้รับ ดูแลในส่วนของ ผ้าป่าแต่ละสาย ท่านก็
นะครับน้ำดื่มที่จะนำมา ถวายในช่วงนี้ด้วยนะครับเอาเชิญครับท่านผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่ใหม่ด้วยวันนี้ครับเดี๋ยวนี้เป็นสอบตเนาะ อบตป้ายแดงนะครับ
ครับช่วยกันครับช่วยกัน
ถ้าพร้อมแล้วค่อยบอกเด้อถ้าพร้อมแล้วค่อยบอกเอาสาธุก่อนเลยนะครับ
ท่าน สาธุ สาธุอันนี้จากชุมชน สระบัวนะครับ ในทาง การเรียนธรรม นะครับ อนุโมทนากับพี่น้องชุมชนนะครับบ้านแท่นหมู่ 11นะครับของท่านผู้ใหญ่พงษ์แสงบัวประจงนะครับ ท่านผู้ใหญ่สุข โมทนาภัตตาหารและนำซองปัจจัยมาบาทนะครับขออนุโมทนากับชุมชนบ้านแท่นหมู่ 11นะครับ ผู้ใหญ่นะครับ เรียนเชิญนะครับ ภัตตาหารแล้วก็ภัตตาหารมาแล้วก็ได้นำซองปัจจัยมาจำนวนเงิน800 บาทนะครับ แล้วก็อีกหลายๆวัดนะครับหลายๆวัดด้วยกันที่ได้นำซอง มา หนองจอก กันนะครับมันก็เรียนเชิญนะครับพี่น้อง เราทำคณะ เราโพ นะครับวันนี้ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ หลายท่านนะครับก็เดินทางมาร่วม นะครับมาร่วมกับพี่น้องนะครับเดี๋ยวถวายหลวงพ่อ เสร็จแล้วเราก็จะได้ขึ้นโต๊ะนะครับขึ้นโต๊ะ ครับผมก็รอดอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใหญ่สันติสุขแท่นทองนะครับ คณะกรรมการพุทธสมาคม ตำบลโนนรังนะครับ หนองสแกตำบลโนนรัง ขออนุโมทนานะครับพี่น้องทุกท่านนะครับทุกท่านที่เดินทางมาร่วม
สาธุ
ให้ ครับสาธุครับ ครับเชิญ
สาธุกับท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านเด้อสาธุ
ครับสำหรับท่านที่ได้นำปัจจัยมานะครับ หรือท่านจะบริจาค ได้นำซองปัจจัยนะครับ นิมนต์นะครับนิมนต์พระคุณเจ้า ครับ ครับ บ้าน ช่วยบ้าน ไปตาม สภาพของ สังคมนะครับแต่ว่ายังไงก็พี่น้อง ญาติโยมก็จะได้ ขยับไป มหาเสถียรโสมโนนะครับในนามพระโยท่านพระครู โกศลมหากรนะครับ ว่าได้มาร่วมใจกันเดี๋ยวท่านผู้ใหญ่เดี๋ยวมานั่งนี่เลยเดี๋ยวถวายอยากมาเลยจะได้ถ่ายภาพนะ มา จะได้พร้อมทั้งพี่น้องจากหมู่8นะครับของตำบลประสุข
จับด้วยกันหมดทุกคนเด้อจับด้วยกันหมดทุกคนครับ
สาธุ เดี๋ยวผู้ใหญ่จะได้จัดขึ้นโต๊ะเลยทีนี้ เดี๋ยวได้ขึ้นโต๊ะอาหารเลย
โอ้นี่นะ
มาหมดเลยเนาะโอเคโอเค ครับอนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ท่านผู้นำทุกท่านนะครับเมื่อพบปะ นะครับก็คือดูแลพี่น้องถือว่าการ ที่เราได้ให้ความอุปถัมภ์ทางคณะสงฆ์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับพี่น้องทุกท่าน นะครับโดยเฉพาะก็คือพี่น้องในแต่ละชุมชนนะครับท่านผู้นำ ท่านถือว่าเป็นหลักการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของคณะสงฆ์ ให้พี่น้องในชุมชนได้รับทราบเพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็ได้นำภัตตาหารมา ได้นำน้ำปานะมาได้นำปัจจัยรวบรวมมาทานศีลพร้อมกันนะครับ ครับสำหรับท่าน เรียนเชิญท่านกำนันเรียนเชิญตรงนี้ครับ ครับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับพี่น้องที่ได้มาสักการะนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณเน วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะ สัมพุทธัสสะ
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajja
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattā oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhu paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpitu ādīnañca piyajanaṇaṃ dīgharattaṃ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เจริญพรญาติโยม
เถรานุเถระ แล้วก็โดยเฉพาะพระครูญาติโยมชาวบ้านนะครับ ที่ได้นำภัตตาหารมา น้ำปานะ พร้อมทั้งปัจจัยนะครับ หลายๆ วัด หลายๆ ชุมชนนะครับ
ถวายความเคารพ เจ้าคณะอำเภอเมืองยาง รักษาการเจ้าคณะอำเภอลำทะเมนชัย ท่านรองเจ้าคณะอำเภอทุกๆ รูป เจ้าคณะตำบลทั้งสามอำเภอ แล้วก็คณะครูบาอาจารย์ที่นำนักเรียน <coughs> นักศึกษา เข้ามาสอบหลักธรรมชั้นตรี และก็ขอเจริญสุขเจริญพร ท่านผู้นำ ท่านกำนัน ตำบลประสุข เชื่อกำนันเกี่ยวไหน
เจ้าคณะอำเภอชุมพวง ที่เคารพอย่างสูง พร้อมด้วยพระสังฆาธิการ เจ้าหมู่เจ้าคณะทุกรูป พระภิกษุสามเณรทุกรูป เจริญพรญาติโยม ท่านสาธุชนพี่น้องชาววัดใหม่หนองบัวรีก็ดี ชาวบ้านอื่นที่มาร่วมในการสนับสนุนโครงการสอบธรรมสนามหลวงของคณะสงฆ์ทั่วทั้งประเทศไทยนะ ณ จุดตรงนี้ก็คือสถานที่สนามสอบของคณะสงฆ์อำเภอทั้งสามอำเภอ คืออำเภอชุมพวงเป็นอำเภอหลัก เป็นอำเภอแม่
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นุภาเวนะ
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.